สวัสดีค่ะ มีโอกาสพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมโบสถ์ใหญ่เมืองออยสเตอร์แวกประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ โบสถ์แห่งนี้ชื่อว่าโบสถ์เซนต์ปีเตอร์ค่ะ เป็นโบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิก เป็นโบสถ์ที่มีขนาดใหญ่โตมากค่ะ มีความยาว ห้าสิบ เมตร ความสูง สามสิบแปด เมตร โบสถ์สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด โบสถ์สร้างขึ้นภายหลังจากที่โบสถ์เดิมถูกทำลายลงด้วย ศาสนานิกายอื่นค่ะเพื่อนๆ โบสถ์แห่งนี้เป็นศิลปะนีโอกอติก ข้างในตกแต่งสวยงามมากค่ะ ตกแต่งด้วยกระจกสีและก็ภาพวาดค่ะเพื่อนๆ หลังจากจุดเทียนไหว้พระขอพรแล้วนะคะ จะพาเพื่อนๆไปชมภายในตัวโบสถ์ค่ะ เป็นโบสถ์ศิลปะนีโอกอติกนะคะ ข้างในจะโอ่โถงมาก การสร้างโบสถ์แห่งนี้ได้รับอิทธิพลหรือว่าแรงบันดาลใจมาจากโบสถ์แม่พระเมืองเทรียประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งเป็นศิลปะกอติกค่ะเพื่อนๆ หากใครมีโอกาสอย่าลืมแวะมาชมสถานที่แห่งนี้นะคะเพื่อนๆ เมืองออยสเตอร์แวกก็อยู่ไม่ไกลจากเมืองแอนโฮเวนค่ะเพื่อนๆ ใครมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมาชมสถานที่แห่งนี้ มาไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้ชีวิต และก็มาชมศิลปะสวยงามในโบสถ์แห่งนี้ค่ะโอกาสหน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสถานที่สวยๆ ในวันต่อๆไปค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็จะฝากคลิปสวยๆจากโบสถ์แห่งนี้ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ